สวัสดีครับ ก็สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็อันนี้ก็คือสูตรที่ห้าและ จะทำห้าและหก เรื่อยๆนะครับ สูตรที่ห้าและที่หกนะครับ สูตรต่อไปก็เจ็ดและแปดเป็นสูตรที่ อันท้ายนะครับ ก็ วันนี้ก็มาสูตรที่ห้าเลยนะครับ เริ่มสูตรที่ห้ากัน ก็ขอคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียง แนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าบนนะครับ สูตรบนนะครับยังล่างยังไม่ได้ ทำครับทำบนก่อนนะครับ ก็จะไล่ไล่ไปให้นะครับ ก็สูตรห้าก็มีดังนี้ครับ ก็ เอาหลักร้อยครับ หลักร้อยบนนะครับ บวกกับหลัก สิบล่างนะครับ บวกกัน ว่าจะเดินดีไหมก็คือห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับ ใส่หกไปเลยหก ลดไปอย่างหนึ่งก็เป็นเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ ก็จะได้หกเจ็ดแปดนะครับ งวดต่อไปคือห้าหนึ่งเก้านะครับ ไม่ไม่เข้านะครับ ก็ ก็มีมั่งนะครับ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ แล้วแต่ละสูตรนะครับ ไม่เหมือนกันครับ สูตรห้าแค่เป็นการคำนวณนะครับ สูตรห้า เป็นการคำนวณให้ดูว่า มาอย่างไร เดินดีไหมนะครับ งวดต่อไปนะครับ ผมยกมาแค่สามสี่งวดนะครับ ก็ยกมาตั้งแต่ปีหกห้าแต่เริ่มต้น หกห้า ของ สามสิบธันวาแล้วก็มา หกหกเลยก็คือไล่มาเอาแค่ สี่งวดพอ งวด งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับที่ออก แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับล่างสี่เจ็ดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตามสูตร หลักร้อยบนนะครับบวกกับหลักสิบล่างนะครับ ก็จะได้ห้าบวกสี่นะครับ ห้าบวกสี่ เท่ากับเก้านะครับเก้า ลดไปอย่างหนึ่งก็เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งงวดต่อไปก็คือสี่หนึ่งหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่งตัวเดียวก็ ไปวงเลยว่าได้หนึ่งตัวเดียว ก็ได้สี่หนึ่งหนึ่ง ก็ค่า x เหมือนเดิมนะครับ เราจะได้ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเข้านะครับ งวดที่ออก งวดต่อไปนะครับ ก็ได้สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับล่างเก้าสองก็เหมือนเดิมนะครับเอา หลักร้อย บวกกับหลักสิบล่างนะครับ ร้อยบนก็จะเป็นเก้าสี่บวกเก้านะครับสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามเอาสามตัวเดียวนะครับสาม ลดไปอย่างหนึ่งก็เป็นสี่แล้วก็ห้านะครับก็จะได้สามสี่ห้านะครับ ค่า x ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ละสูตรไม่แน่ไม่นอนครับแต่ละเลขก็คือว่าไหนเดินดีเอาสูตรนั้นเป็นหลักนะครับ แล้วอยู่ในใจผมก็มีสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ ที่เจ็ดและแปดนะครับ เพราะว่าเหมือนกันแล้วก็เดินดีมากด้วย ต่อไปคือ สี่นะครับได้สี่หนึ่งเจ็ดนะครับได้ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ มันเป็นแค่แนวทางนะครับสูตรห้าและหกนะครับเป็นแค่แนวทาง งวดต่อไปนะครับงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่สิบหก กุมภานะหกหกออก ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดนะครับแปดศูนย์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหลัก ร้อยบวกกับหลักสิบล่างนะครับร้อยบนนะครับสิบล่างก็ได้สี่บวกแปดนะครับเป็นสิบสอง เอาสองตัวเดียวแล้วก็ลดไปสาม และสี่ งวดต่อไปก็จะมีสอง สาม สี่นะครับ ตัวนี้ที่จะมาตัวใดตัวหนึ่ง หรือไม่มาก็ได้ก็ เป็นไปได้นะครับ แต่ละ งวดนะครับ อันนี้แค่เป็นแนวทางให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็วันที่หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรอผลนะครับรอผล ว่าจะมาไหมสอง สามและสี่ของสูตรที่ห้านะครับว่าสูตรที่ห้าจะเดินดีไหม ก็รอลุ้นนะครับรอลุ้นสูตรที่ห้าก็จะมีสอง สาม สี่นะครับ ต่อไปเลยนะครับเป็นสูตรที่หกเลยนะครับทำสูตรที่หกไปเลย ก็ ไล่ทำสูตรที่หกไป พรุ่งนี้ก็เป็นสูตรที่เจ็ดนะครับผมทำ ทำได้อย่างละคลิปนะครับวันละคลิป เพราะว่าช่วงบ่ายเช้าบ่ายเย็นผมจะทำได้ช่วงเย็นครับช่วงเช้าผมขายของช่วงบ่ายผมต้อง ทำงานอย่างอื่นนะครับ อันนี้สูตรที่หกนะครับ ผมจะได้ทำช่วงเย็นนะครับ กับเวลาว่าง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับ สูตรที่หกเลยนะครับก็งวดวันที่สามสิบธันวา หกห้านะครับออกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกนะครับ ล่าง ห้าแปดนะครับห้าแปดก็ สูตรที่หกมีดังนี้นะครับเอาหลัก หลักแสนบน บวกกับ หลักหน่วยล่าง จะได้ในนี้นะครับ หนึ่งบวกแปดนะครับได้เก้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้คือสูตรที่หกนะครับ ว่าจะเดินดีไหมของสูตรที่หก เอ่อได้ค่า x เก้า x x x คือค่าที่สามารถเอามาใส่กับตัวนี้ได้ x เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ถ้าสมาชิกรู้ก็เอามาใส่ได้เลย ไม่ต้องรอผมผมนะครับ ให้ย้อนไปดูสูตรที่หนึ่งกับที่สองและสามนะครับว่าไปเอา ตัว ตัวหลักนะครับจะมีตัวหลักอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่หกก็จะได้ ได้หนึ่งและเก้านะครับได้หนึ่งและเก้าครับอันนี้คือว่าผ่านนะครับได้สอง ตัวนี้นะครับ เรายังถือว่าผ่านนะครับ งวดต่อไปนะครับงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกหกนะครับออก แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับล่างสี่เจ็ดนะครับ ก็ไล่ไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แปด หลักแสนบวกกับเจ็ด หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ได้ได้แปดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบห้านะครับ แล้วหก และเจ็ดนะครับก็ได้ห้า x อย่างนี้นะครับ ก็เจ็ด ก็จะได้งวดถัดไปคือสี่หนึ่งหนึ่งนะครับสี่หนึ่งหนึ่งมีไหมไม่มีนะครับ ก็คือว่าอันนี้ไม่เข้านะครับสี่หนึ่งหนึ่ง ต่อไปเลยนะครับต่อไป ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกหกนะครับ ออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับล่างเก้าสองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ละสูตรก็มีพลาดมั่งนะครับพลาดมั่งเข้ามั่ง เป็นธรรมดานะครับเป็นการคำนวณนะครับก็จะได้สองบวกสองนะครับเป็นสี่นะครับ แล้วก็ห้า แล้วก็หกก็จะได้สี่หนึ่งเจ็ดนะครับตรงก็คือ ได้สี่ตัวเดียวตัวนี้นะครับ ก็หาสูตรนะครับ ค่า x ต่อไป ก็ได้ได้สี่ตัวนี้นะครับก็ถือว่า เข้านะครับ อ่าต่อไปเลยงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่สิบหกกุมภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับออก ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดนะครับล่างแปดศูนย์นะครับ ก็จะ เอาหลักแสนเหมือนเดิมนะครับเอาห้านะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้ห้าบวกศูนย์ครับ ห้าบวกศูนย์ ก็เป็นห้านะครับห้า หกและเจ็ดนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ของสูตรที่ หกนะครับ ก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับของสูตรนี้นะครับ เราไปดูเอาเองนะครับว่าไปตรงกับสูตรไหนครับห้าหกเจ็ดของสูตรที่หกนะครับ นะครับก็ของวันที่หนึ่ง มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้รอผลนะครับ รอผลก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งของสูตรที่หกนะครับห้าหกเจ็ด ของสูตรที่ ที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าก็จะมีดังนี้นะครับ สอง สาม สี่ นะครับ ก็สามารถ เอามาจับชนกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าสูตรที่ห้าไม่มาก็จะมาสูตรที่หกตัวสูตรเดียวอย่างนี้นะครับ ก็ไปหาจับใส่กับสูตรอื่นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสูตรหกไม่มาเอาสูตรที่ห้ามาอย่างเงี้ย ก็ไปจับกับสูตรอื่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ รอสรุปอย่างเดียวนะครับ ว่าจะจับสูตรไหนดี แต่ก็น่าจะสูตรหนึ่งตั้งเป็นหลัก แล้วก็สูตรสามเข้าเสียบ หรือว่าสูตรสองเหมือนเดิม ก็รอดูนะครับ รอดูเอา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่าใครมีคอมเมนต์อะไรก็บอกบอกได้นะครับ เขียนคอมเมนต์ บอกกันได้นะครับ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ต่อไปก็เจ็ดแปดก็จบคลิปนะครับ ของของงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับ แล้วก็ มาสรุปสองตัวล่าง แล้วก็ สองตัวบนกัน ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ